คือจะเรียกว่ายังไงดีอ่ะ คือไอ้โคมไฟอันนี้คือจะบอกว่ามันเป็นโคมไฟอ่านหนังสือ โคมไฟหน้าจอคอมมันก็ไม่ควรอะเนาะ เอาเป็นแบบโคมไฟอเนกประสงค์ไปเลยแล้วกัน เพราะว่ามันครอบคลุมทุกอย่างจริง ลองให้ใช้จริงวันนี้เสนอตอนโคมไฟแบบ Ultrawide กว้างๆไปเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครตามหาโคมไฟที่แตกต่าง ที่จะต้องการความที่มันทั้งกว้าง ยาว แล้วก็สูงนะครับผม ตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์แน่นอน ซึ่งโคมไฟแบบนี้คือจริงๆก็ตามหามาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผม คือด้วยความที่คือบนโต๊ะคอมเรามันก็จะไม่ได้มีของหรือว่าพื้นที่ทำงานเนี่ยเพียงแค่หน้าจอคอมไง คือก่อนหน้านี้จริงๆเราเคยมีทำเกี่ยวกับตัวไฟแขวนหน้าจอคอมไปแล้วนะครับผม แต่ตัวนี้เนี่ยก็คือจะมาเป็นคนละแบบกันเลย ถ้าเกิดว่าสนใจตัวไฟแขวนหน้าจอคอมเนี่ยก็ไปกดดูคลิปเดิมๆของเราได้นะครับผม อันนี้มีทำเอาไว้ค่อนข้างละเอียดเหมือนกัน ก็เดี๋ยวไปดูของจริงเลยดีกว่านะครับผมว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง โดยเริ่มจากตัวของดีไซน์เนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับว่ามันจะมาเป็นสีดำๆนะครับ แล้วก็วัสดุขาเนี่ยเป็นอลูมิเนียมแล้วก็โลหะนะ ซึ่งความพิเศษของมันเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็จะหาในท้องตลาดไม่ค่อยจะมีนะครับผมก็คือมันจะเป็นแบบที่หนีบจับกับโต๊ะ คือปกติมันก็จะเป็นแบบเป็นแค่ฐานแล้วก็ตั้งขึ้นมาใช่ไหมแต่นี้ด้วยความที่มันมีขนาดที่ค่อนข้างจะใหญ่หนักแล้วก็สูงไง คือเป็นขาธรรมดาก็อาจจะแบบทั้งต้องใช้ขนาดที่ใหญ่แล้วก็หนัก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือก็อาจจะต้องกินพื้นที่ พอเป็นแคลมจับโต๊ะอย่างนี้เนี่ย มันก็จะทำให้แบบประหยัดพื้นที่มากขึ้นกว่าเดิม แล้วตรงส่วนของข้องอครับ อันนี้ที่เราเห็นเลยนะว่ามันสามารถที่จะหมุนปรับตรงนี้ได้เนี่ย เรียกว่าเกือบเกือบสามร้อยหกสิบองศากันไปเลยนะครับ หมุนไปดิ นี่นะครับ โดยวัสดุตรงนี้เนี่ยมันก็จะหุ้มด้วยยางนะครับ ส่วนตัวโคมตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยไอตัวนี้ยังสามารถที่จะปรับความเข้มของแสงปรับอุณหภูมิของแสงได้อีกต่างหาก ก็เรียกว่าน่าจะมีความอรรถประโยชน์ขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะแหละ แต่แม้ว่าตัวมันเองเนี่ยจะดูมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เนาะ แต่ว่าคือมันก็จะไม่ได้กินไฟเยอะแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่ามันเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ไง ก็จะกินไฟแค่ สิบห้า วัตต์เท่านั้น ซึ่งตรงนี้อันนี้เขาจะมีเป็นอะแดปเตอร์แยกของเขาเองออกมานะครับผมก็คือจะไม่ได้มาเป็นแบบพวกไฟแขวนหน้าจอคอมที่แค่เสียบ ยู เอส บี จากตัวของหน้าจอหรือว่าจากตัวของโน้ตบุ๊กอะไรมันเนี้ยก็เพียงพอนะ แต่ว่านี้คือต้องเสียบปลั๊กแยกเลย สำหรับความสูงของมันเนี่ยอันนี้ก็จะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสี่ นิ้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณราวๆสามฟุตได้เนาะ แล้วก็จะมีความกว้างของตัวไฟครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ มองขึ้นไปตรงส่วนของหลอดไฟครับ อันนี้ก็จะเห็นมี แอล อี ดี ทั้งหมดเนี่ยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ หลอดนะครับ แล้วก็ให้ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ลูเมนกันไปเลยครับ การปรับแต่งค่าต่างๆ อันนี้ก็จะอยู่ที่บนตัวโคมเลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการกดกดเปลี่ยนค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวของอุณหภูมิแสง ความเข้มของแสงนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการกดเป็นแบบ step step นะ ก็จะไม่ได้เป็นการลากเลื่อนปรับแบบละเอียดละเอียดได้นะครับ โดยอุณหภูมิสีเนี่ย อันนี้ก็จะมีสี่สีครับ ตั้งแต่ สามพัน สี่พัน ห้าพัน แล้วก็ หกพัน เค ก็คือจะเป็นการปรับตั้งแต่สีส้มขึ้นไปเป็นสีขาวนั่นเอง แล้วก็ความเข้มของแสงนะครับ หรือว่าความสว่างเนี่ย อันนี้จะปรับได้ห้าระดับเนาะ ก็คือจะปรับเพิ่มลดทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วตัวมันเองเนี่ยก็เคลมว่าสามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานถึง ห้าหมื่น ชั่วโมงกันไปเลยครับ ก็ถ้าเกิดลองนับนับดูเนี่ยผมว่าก็เปิดติดต่อกันเป็นเป็นปีอะมั้ง หลายปีด้วยกว่าที่มันจะ จากเราไป โดยโคมไฟที่มันใหญ่ขนาดนี้นะครับผมมันก็จะเหมาะกับโต๊ะที่มีขนาดตั้งแต่เมตรยี่สิบถึงเมตรแปดสิบขึ้นไปเนาะเพราะว่ามันก็จะได้ดูขนาดสมส่วนกับตัวของโต๊ะนะครับแต่ถามว่าจริงๆแล้วก็คือคงขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้พื้นที่ในการทำงานเนี่ยกว้างขนาดไหนแล้วกัน คือด้วยความที่มันอย่างที่บอกไปว่ามันจะมีความกว้างของตัวโคมไฟเนี่ยอยู่ถึงประมาณสามสิบสองนิ้วอะเนาะมันก็เลยทำให้แบบจะมีพื้นที่ในการครอบคลุมเนี่ยที่ใหญ่มากๆขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็เดี๋ยวพาไปลองดูว่าใช้งานจริงออกมาเป็นยังไงกันเลยแล้วกันนะครับ โดยตัวนี้เราเอาไปติดเพิ่มใช้งานกับจอขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มแสงสว่างที่โต๊ะคอมเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ การปรับลงเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าอิสระเลยนะครับผม หมุนบิด สามร้อยสิบ องศาเนี่ยอันนี้ก็ทำได้อย่างสะดวกลื่นๆนะครับผมไม่ได้รู้สึกว่าหน่วงหรือว่าหนืดเกินไป แล้วถ้าเกิดว่าเรากดโคมไฟลงมาต่ำๆเกินไป เรารู้สึกว่าแสงมันจ้า อันนี้ก็ไปกดลดแสงลงได้นะครับ หรือถ้าเกิดยกขึ้นสูงๆแล้วแสงมันเริ่มบางๆไป อันนี้ก็จะการใช้เพิ่มแสงเอาครับ ซึ่งตรงนี้ต่อให้ไฟอยู่บนหัวเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแยงตามากมายนะครับ ก็สามารถทำงานได้สบายๆอยู่ เลือกได้เลยนะว่าแบบอยากที่จะเอาไปใช้อ่านหนังสือหรือว่าจะทำคอมพิวเตอร์นะครับผมสามารถสลับไปสลับมาเนี่ยได้แบบสบายๆแหละ เดี๋ยวเราขอแนะนำความเข้มของแสงที่เหมาะสำหรับการใช้งานนิดนึงนะครับ โดยจากที่หาข้อมูลมาเนี่ยสำหรับความสว่างที่เหมาะสำหรับห้องทำงาน อันนี้จะอยู่ที่ ห้าร้อย ลักซ์นะครับ ตรงนี้ผู้ใหญ่แล้วก็เด็กจะใช้ค่าความสว่างที่แตกต่างกันด้วยเนาะ ผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะต้องใช้ค่าความสว่างที่มากหน่อย ถึงจะมองเห็นตัวหนังสือได้ชัดเจน แล้วก็รู้สึกสบายตานะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของค่าสายตาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งโคมไฟสามารถปรับแสงสีได้มาก อันนี้ก็จะยิ่งเหมาะกับการใช้งานมากขึ้นนะครับ โดยความสว่างในแต่ละระดับเนี่ยอันนี้เท่าที่เราลองวัดมาเนี่ยระดับที่หนึ่งค่าความสว่างก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ลักซ์นะครับ ระดับที่สองอันนี้ค่าความสว่างก็อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย นะ ระดับสาม หนึ่งพัน ครับ ระดับสี่ พันสามร้อย แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่ระดับห้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ลักซ์กันไปเลย แล้วก็เรื่องต่อไปที่ควรจะต้องดูเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการถนอมสายตานะครับ ซึ่งเรื่องของการถนอมสายตาเนี่ยอันนี้ก็จะมีแบ่งเป็นทั้งอันแรกก็คือดูว่ามันสามารถตัดแสงสีฟ้านะครับ ปรับอุณหภูมิของแสงที่ เอ่อมันทำร้ายสายตาของเราเนี่ยได้ดีน้อยขนาดไหนนะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นการดูว่ามันมีการสั่นของแสงหรือเปล่าเนาะเพราะว่าไอ้พวกไฟ แอล อี ดี อย่างนี้เนี่ยบางทีถ้าลองไปเช็คเทียบว่าเป็นคุณภาพที่มันต่ำๆหน่อยเนี่ยมันจะเจอเลยว่ามันจะมีการแบบปิ๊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 บ มันก็จะทำให้ใช้งานไปนานๆเนี่ยก็อาจจะปวดตาได้นั่นเองนะ ซึ่งของไอ้เจ้าตัวของ Ultrawide ตัวนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีปัญหาพวกนี้แต่อย่างใดเลย การใช้งานโดยรวมเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนว่าเฮ้ยหลังจากที่ใช้งานมาแล้วเนี่ยสรุป ว่ามันน่าใช้ขนาดไหนมีอะไรที่เป็นข้อควรรู้บ้าง เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันเลย การใช้งานทั่วไปเนี่ยตามสเปคโดยรวมนะครับผมคือมันก็ดีอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับซึ่งไอ้เรื่องของอ่านหนังสือหรือว่าทำงานคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เคลียร์สบายๆแหละแต่ว่าไอ้ส่วนที่ผมว่าน่าเอาไปใช้งานร่วมด้วยอีกเนี่ยก็นอกเหนือจากสองอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็น่าจะมีทั้งพวกการทำงานคราฟต์เขียนบงเขียนแบบอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆผมว่าคือบางทีเราต้องการพื้นที่ที่มันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยใช่ไหมคือจะเป็นพวกดวงฟงดวงไฟอะไรมาเนี้ยคือจะเรียกว่ายังไงดีอ่ะคือไอ้โคมไฟอันนี้คือจะบอกว่ามันเป็นโคมไฟอ่านหนังสือโคมไฟหน้าจอคอมมันก็ไม่ควรอ่ะเนาะเอาเป็นแบบ โคมไฟอเนกประสงค์ไปเลยแล้วกันเพราะว่ามันครอบคลุมทุกอย่างจริงถือว่าค่อนข้างที่จะพอใจพอสมควรนะกับไอ้เจ้าตัวโคมไฟ Ultrawide อันนี้นะครับแต่ก็ควรรู้ที่ควรจะต้องเอาไปประกอบการตัดสินใจเพิ่มเติมเนี่ยคือไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะมาเป็นแบบ step นะครับผมการปรับของมันเนี่ยมันจะเป็นแค่ระดับแบบ fix เอาไว้แล้วเท่านั้นนะนะ คือถามว่ามันก็มีความที่ครอบคลุมแล้วก็เพียงพอกับการใช้งานในระดับหนึ่งก็จริงอยู่แต่ถามว่าถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะลากปรับละเอียดได้เลยเนี่ยแบบลากไปลากมาแล้วคือไฟเปลี่ยนสีเนี่ยมันก็น่าที่จะทำให้ทำงานเนี่ยได้ครอบคลุมแล้วก็ตามต้องการมีคือเรียกว่าเป็นความยืดหยุ่นที่ดีกว่า พอสมควรแหละนะครับถ้าเป็นแบบนั้นซึ่งในตัวโคมที่เราค่อนข้างที่จะชอบมากแล้วก็ออกมาแล้วแบบดีงามนะครับก็คือจะเป็นตัวของ Dyson Light Cycle ตัวนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นตัวโคมไฟที่เราเคยเอามาลองให้ดูไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็มีทั้งการปรับแสงสีอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็ตามที่เราเลือกหรือว่าตามที่มันอ่านค่าจากเซ็นเซอร์ได้เลยนะก็อย่างที่เห็นเลยครับว่ามันสามารถปรับแสงสีเนี่ยได้แบบ smooth มาก แต่ก็ด้วยความที่มันก็เป็นโคมไฟที่ ราคา สองหมื่น บาท แม้ว่ามันจะบอกว่าเคลมว่าใช้งานได้ยาวนานเป็น หลัก ห้าหกสิบ ปี แต่มันก็ สองหมื่น บาท สองหมื่น บาท สองหมื่น บาท ซึ่งจริงๆอันนี้เนี่ยคือเป็นราคาที่ถูกปรับขึ้นมาเนาะเพราะก่อนอันนี้จริงๆราคามันจะอยู่แค่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนเรื่องของความสามารถในการยึดกับโต๊ะนะครับผมไอตัวนี้เนี่ยจริงๆก็ค่อนข้างที่จะพอใจนะครับว่าเอ้ยมันสามารถใช้งานได้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่เนาะก็เรียกว่าเป็นแบบที่แตกต่างออกไปแหละแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้กับพวกแขนจับจอหรืออะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะเข้ากันได้ ไม่ได้เต็มที่ขนาดนั้นหรือเอาจริงๆเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับเนี่ยแหละเอาหน้าจอมาตั้งเอาไว้ใต้มันไปเลยเนี่ยอาจจะ work กว่านะครับและความพิเศษของมันที่ผมบอกไปว่าเฮ้ยมันสามารถยึดจับกับโต๊ะได้เลยครับก็ดูเป็นการเรียกคืนพื้นที่ได้ดีพอสมควรใช่ไหม แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยบางทีคือโคมไฟเราก็บางคนอาจจะแบบเฮ้ยอยากที่จะมีการยกปรับเปลี่ยนที่อะไรพวกนี้อยู่ใช่ไหม มันก็อาจจะทำให้เราค่อนข้างที่จะเสียเวลากับการที่จะยกจะย้ายจะเปลี่ยนที่ไปอีกตำแหน่งหนึ่งอะไรประมาณนี้อยู่พอสมควรเหมือนกันนะนะก็ต้องดูนิดนึงแล้วกันว่าเราต้องการที่จะมีการปรับเปลี่ยนที่สถานที่ที่ติดตั้งเนี่ยบ่อยขนาดไหนนะครับ อ้อแต่จริงๆมันมีอีกเรื่องนึงที่แอบควรจะต้องดูด้วยเหมือนกันนะครับว่าโคมไฟที่เราจะซื้อนั้นน่ะเขาใช้เป็นหลอดอะไรเพราะหลังๆมาเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าผมไปเจอโคมไฟที่มันจะใช้หลอดแบบเดิมอยู่เนี่ยที่มันจะแบบโอ้โหร้อนจี๋เลยคืออยู่ใกล้ๆนี่ก็รู้สึกว่าแบบ ไม่โอเคแล้วอ่ะ ก็ระวังตรงนี้นิดนึงด้วยละกันทั้งหมดนี้ก็น่าจะพอเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้ ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันโอเคขนาดไหนคือรวมๆเนี่ยก่อนอื่นเลยผมว่าเรื่องความสว่างจริงมันก็ให้ผ่านเลยเนาะแล้วก็สามารถที่ปรับอุณหภูมิแสงตัดแสงสีฟ้าได้นะครับแล้วก็ไอ้เรื่องแสงกระพริบก็ด้วยความที่หลอด แอล อี ดี มันก็ดูแล้วน่าจะมีคุณภาพดีพอสมควรนะอันนี้จะไม่มีปัญหาตรงเรื่องนี้นะครับก็เรียกว่าให้มาครบกับความเป็นโคมไฟ อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับโดยราคาของไอ้เจ้าตัวโคมไฟแบบ Ultrawide นะครับผมตัวนี้เนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ราคาเต็มๆเนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คือราคามันอาจจะไม่ได้ประหยัดเหมือนกับโคมไฟอื่นๆคือจริงๆหลายๆคนน่าจะเคยเห็นนะเนาะว่ามันก็แบบมีโคมไฟขายอยู่เต็มไปหมดราคาจะแค่ไม่ไม่ถึงพันด้วยซ้ำไป แต่ว่าไอ้ตัวนี้ที่มัน สองเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยมันก็จะมีจุดเด่นอย่างที่บอกไปแล้วนะซึ่งก็ หาตัวที่ คล้ายๆกันค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะเนาะซึ่งราคาเนี้ยเอาจริงหลังๆมาเราก็เริ่มที่จะเห็นโคมไฟที่แบบมีความ advance มีความแบบเจ๋งใส่ฟีเจอร์อะไรพวกนี้กันเข้าไปมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสามารถในการชาร์จ wireless ความสามารถในการชาร์จสายหรือว่าจะปรับไฟพวกนี้ละเอียดละเอียดเนี่ยก็ก็มีให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆอ่ะเนาะเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวลองมาหามาให้ดูเพิ่มแล้วกันแต่ว่าเอาว่าไอ้ตัว Ultrawide ตัวนี้เนี่ยถ้าใครต้องการโคมไฟที่มันมีความกว้างๆหน่อยผมว่า นี่แหละตอบโจทย์อยู่นะครับไปลองสอยกันได้ มาจากไหนเนี่ย ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้แล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวว่าใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องของพวกโคมไฟหน้าจอตรงนี้อยู่เนี่ยอันนี้ก็จะมีคลิปอื่นรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆครับก็ไปกดดูกันได้นะครับ